บลูกับไบรท์ผจญภัย ตอนผู้นำทาง ไบรท์ได้บินทวนกระแสน้ำขึ้นไปตามลำธาร ขึ้นไปบนยอดเขาสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ พอเหนื่อยก็หยุดพักตามป่าข้างทาง แต่ครั้งนี้ไบรท์รู้สึกแปลกๆ
เอ๊ะ นั่นแสงหิ่งห้อยนี่นา โชคดีจัง คืนนี้มีเพื่อนคุยแล้ว สวัสดี เราชื่อไบรท์ มาทางนี้เถอะ
และทั่วบริเวณนั้นก็ดูสว่างไสวไม่น่ากลัว
เธอมาทำอะไรที่นี่ เธอเห็นไหม ที่นี่ไม่มีนกเลยสักตัว ทุกค่ำคืนเธอจะต้องระวังตัวให้มากๆนะ เธอจะเจอเราได้ในทุกคืน แต่กลางวันเธอจะมองเราไม่เห็น ที่นี่เป็นบ้านของเรา พวกเราก็อาศัยอยู่แถวๆนี้แหละ
พอรุ่งเช้าไบรท์ก็จะบินออกจากที่นี่ไป แต่บินไปบินมาก็ดูเหมือนว่าจะบินวนอยู่แค่บริเวณนั้น วนไปวนมา
บินซะงงจนเป็นไก่ตาแตกเลย อุ๊ย ไม่ใช่ นกตาแตก บินกลับมาที่เดิมอีกแล้ว อะไรกันเนี่ย
ทันใดนั่นเองไบรท์ก็ต้องตกใจสุดขีด
จ้า งู
เจ้ารอนโดงูอันธพาลเจ้าถิ่น ชูคอยิ้มกริ่ม
นั่นอาหารของฉัน กำลังหิวอยู่พอดีเลย ถึงตัวเล็กไปหน่อย แต่ก็ดูน่ากิน
เจ้านกน้อย บินตามพวกเราขึ้นมาข้างบน บินขึ้นมา
บินไม่ได้ ขาสั่น ขาสั่น
เจ้าลอนโดมันดุมากเลย บินตามพวกเราขึ้นมา
บินตามเรามาทางนี้ ทวนน้ำขึ้นมา บินตามมาให้ไวเลย
ลืมไปแล้วเหรอเธอเป็นนก เร็ว บินตามพวกเราขึ้นมา ขึ้นมาบนน้ำตกนี่ มันเป็นที่ปลอดภัย เจ้าลอนโดมันจะตามขึ้นมาอย่างลำบาก
แล้วไบรท์ก็บินตามนกฮัมมิ่งเบิร์ดกลุ่มนั้นขึ้นมาบนน้ำตก
ตกใจจนลืมบินเลยเรา รอดแล้ว งูอะไรก็ไม่รู้ น่ากลัวที่สุด
เธอคิดจะหนีฉันพ้นเหรอ ไม่มีทาง ฉันจะตามเธอจนได้ เจ้านกน้อย และเธอจะต้องมาเป็นอาหารของฉัน ฉันเป็นเจ้าถิ่นอยู่ที่นี่ ฉันรู้จักทุกซอกทุกมุมของที่นี่ อย่าคิดว่าจะหนีฉันพ้น
เจ้ารอนโดเป็นงูอันธพาลของที่นี่ มันกินทั้งนก มันกินทั้งป่า จนป่าแถบนี้แทบจะไม่มีนกเหลืออีกแล้ว มันดำน้ำก็ได้ มันว่ายน้ำก็เป็น มันขึ้นต้นไม้ก็เก่ง สัตว์ต่างๆแถวนี้กลัวมันมากที่สุด ทั้งนกหนูกระรอกก็ถูกมันกินจนหมด บางตัวที่รอดก็หนีไปอยู่ป่าอื่น แต่ไม่ใช่กับหิ่งห้อยและฮัมมิงเบิร์ด เพราะสองอย่างนี้ตัวเล็กเกินไปไม่ใช่อาหารของมัน
ใจหายใจคว่ำหมดเลยเรา บินแทบไม่เป็นเลย ไม่คิดเลยว่าจะเจออะไรที่มันน่ากลัวได้ขนาดนี้
ไบรท์ก็เล่าเรื่องต่างๆให้เจ้าหิ่งห้อยน้อยฟัง
วันนี้ฉันไปเจอเจ้าลอนโดมา มันจะกินฉัน มันบอกว่ามันจะตามฉัน มันจะมากินฉันให้ได้ มันบอกว่าตัวฉันเล็กนิดเดียวแต่อร่อย นี่ฉันยังตกใจไม่หายเลย
ฮะ อะไรนะ วันนี้เธอไปเจอเจ้าลอนโดมาเหรอ เจ้าลอนโดมันเป็นงูอันธพาลประจำถิ่นของที่นี่เลยเชียวนะ ไม่มีใครรอดหลุดพ้นจากตัวมันได้เลย มันชอบกินกระรอกกระต่ายกินนก กินปลา กินจนแทบจะหมดป่าอยู่แล้ว มันบอกว่ามันจะตามเธอมาเหรอ เธอจงระวังตัวให้ดี ทำอะไรกันเหรอ เมื่อสักครู่ฉันเห็นลอนโดอยู่แถวนี้ มันกำลังเลื้อยขึ้นต้นไม้อยู่ฟากกันโน้น อ๋อ สงสัยมันจะเป็นเพราะเธอ มันควรจะมากินเธอ
ไบรท์ได้ยินดังนั้นก็อ้าปากตาค้างตกใจไปอีก เพราะเห็นเจ้าลอนโดบินเลื้อยจากต้นไม้อีกต้นหนึ่งมาถึงต้นของมันแล้ว
นี่ไง เธอเห็นไหม ฉันตามเธอมาได้ ฉันจะกินเธอให้ได้ ฉันก็จะต้องกิน มาเป็นอาหารของฉันสักโดยดี
ไบรท์ เธอบินตามพวกเราขึ้นมา คราวนี้ฉันจะพาเธอไปในที่ปลอดภัย เธอบินตามขึ้นมา และช่วงกลางวัน เธอจงขอความช่วยเหลือจากฮัมมิ่งเบิร์ด ให้นำทางเธอออกจากป่าที่นี่ไป เพราะป่านี้เธอไม่สามารถออกเองได้ มันเหมือนป่าวงกตที่เธอจะต้องบินวนอยู่แค่ในนี้ตราบใดที่เธอไม่รู้ทาง ส่วนคืนนี้พวกเราจะอยู่เป็นเพื่อนเธอ เธอไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวลอะไรนะ เราจะอยู่เป็นเพื่อนเธอจนถึงเช้า
และในเช้าของวันใหม่ ไบรท์ก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆของตัวเองทั้งหมดให้กับกลุ่มนกฮัมมิงเบิร์ดฟัง และได้ขอความช่วยเหลือให้นำพาออกจากป่าที่นี่ไปเพราะเป็นป่าวงกต และได้บินหลงบินวนอยู่เป็นวันหนึ่งแล้ว
ใช่แล้วที่นี่เป็นป่าวงกต ไม่มีใครรอดพ้นจากที่นี่ไปได้ แถมถ้าติดอยู่ที่นี่ก็จะเป็นอาหารของเจ้าลอนโดจอมเกเร แล้วป่าที่นี่มันก็แปลก ถึงเธอจะบินวนอยู่ที่นี่ แต่เธอก็ไม่สามารถที่จะไปข้างหน้าได้ เธอจะย้อนกลับ เธอก็ย้อนกลับไม่ได้ เพราะทางที่เธอบินมา มันหายไปแล้ว เธอพร้อมหรือยัง ถ้าเธอพร้อมแล้ว เธอบินตามพวกเรามาเลยนะ พวกเราจะบินนำเธอไปแล้วนะ ตามมาเลย อย่าให้คลาดสายตา ถ้าเธอพลาดสายตาเมื่อไหร่ เธอก็จะหลงอยู่ วนเวียนอยู่แต่ในนี้ เอาเร็วเข้า บินทวนน้ำตกขึ้นมาข้างบน
ครับกำลังบินตามขึ้นมาติดๆเลย กำลังเหินขึ้นไปข้างบน รับรองจะไม่ให้คลาดสายตาเลยครับ
น้ำตกมีหลายชั้นนะ ตามขึ้นมาอีก นี่ก็อีกชั้นหนึ่ง บินขึ้นมาเลย พอขึ้นมาถึงชั้นนี้แล้ว เราก็จะบินทวนน้ำขึ้นไป มันเป็นลำธาร พอบินไปสุดทางของลำธาร เธอก็จะเจอน้ำตกอีก ขอเธอจงบินขึ้นไปบนน้ำตก แล้วเธอก็จะเจอลำธารอีกสาย เธอจงบินขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วเธอจะเจอที่ปลอดภัย เราสามารถไปส่งเธอได้แค่ที่ตรงนั้น เพราะมันสุดเขตของเราแล้ว ลาก่อนนะไบรท์เรามาส่งเธอได้แค่นี้ ขอเธอจงเดินทางปลอดภัย
ขอบคุณครับ สักวันเราคงได้เจอกันใหม่
หลังจากที่กลุ่มของฮัมมิงเบิร์ดมาส่งไบรท์จนสุดทางของลำธารก็ได้ล่ำลากัน แล้วไบรท์ก็บินทวนน้ำขึ้นไปเรื่อยๆ ทันใดนั้นเองก็ปรากฏม่านหมอกจางๆขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็หนาขึ้นเรื่อยๆ จนปกคลุมไปทั่วบริเวณ ไบรท์ก็ได้บินเข้าไปในม่านหมอกนั้น แล้วหายลับเข้าไปในม่านหมอกกลางป่า